ชายพามากินของทอด
คู่กับไอ้เซตอันนี้ได้ไหม
แมนยูแมนยู
งั้นเอาอันเนี้ยครับบูตะกับเอ็ก
เล็ก
แล้วก็ เพิ่มเป็นโค้กกับ มิโซะ
เป็นเซตบีนะครับ
ครับ
แปลมาของกินเล่นไหม
ครับ
เฮ้ยนี่มันหอยเชลล์
แล้วก็เอาเซตอันนี้เป็นเซตทงคัตสึสันนอก
ได้ครับ
แล้วก็เป็น cheesy stick
สื่ออย่าง
แล้วก็ชามะนาว
ครับเป็น refill ครับผมบวกสิบห้าบาท
เอ่อ เอา refill ก็ได้ครับ
ช้อนมะนาวลีนะครับผมอ่าชิคติกแล้วก็เป็นชามะนาว refill นะครับ รายการอาหารครบถ้วนนะครับ
อันนี้ข้าวกับน้ำซุปสามเก้า
refill ครับผม แล้วก็จะเป็นเมนูครับ
ทอดอ่ะ
อันนี้ของสลัดสลัดของทอดอันนี้
น้ำสลัดงาคั่ว
สลัดงาหอยชิบุน นี่ก็ส้มยูสุเราต้องกินให้หมดทุกอันเราจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไง
อืม
เราอาหารกันก่อน ข้าวของข้าของรักของข้า อาหารของข้า น้ำดื่มของข้า ดูโคกจาน ปฏิบัติการโคกทะลวงไส้
อืม
น้ำเดือดปุดน้ำเดือดปุดปุดปุดอยู่ในลำไส้แล้วนี่แหละ
เขารู้ละ
มันจัดเต็มกว่าของข้าอีก
ไม่
มา
เรือ
แล้วของข้า ซุปมิโซะของข้า เขาเอาไปเพิ่มให้เจ้าหรือเปล่า
ไม่สิ
จิกของมันก่อน
นี่น่าจะเป็นเซตหมูชิ้นเล็ก
ของทอดก็ไม่ มิโซะของข้า ข้าเปิดไม่ออก แต่ใช่ปะไม่มีละ
หมดแล้ว
แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เราใช้มือได้ไหม เราใช้มือได้ไหม งับ
ได้
ข้าเห็นอันนี้มันมีไส้ข้าเลยอยากกิน อืม อืม
อืม
อืม
อันนี้คือน้ำจิ้ม
อืม อร่อยนะ อันนี้เข้ากว่า อะไร
น้ำสลัดบอก
ยังไม่ได้แตะของตัวเองมาแต่กินของคนอื่น
หืม
บอกว่ายังไม่ได้แตะของตัวเอง
อืม
เข้ากัน เข้ากันกว่าซอสมะเขือเทศ
เต็งเบื่อซอสไอ้นี่แล้วซอสมะเขือเทศ บางทีเรากินแต่เป็นซอส งาคั่วแต่อันเนี้ยไม่เคยเห็น
อืม ก๋วยเตี๋ยวข้าวแหลมดิ
หืม
ก๋วยเตี๋ยวข้าวแหลม
อืม แหลมมาก
ก๋วยเตี๋ยวจีนจะ
เหมือนญี่ปุ่นอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นจะแหลม
อืม ไปเหน็บมันเล็กๆได้
อืม ข้าวผัดแบบอร่อย ถ้าของเขาต้องราดน้ำอะไรปะ
ไม่ต้อง
เขาจะทิชชู่ทิชชู่ ไม่มีผักอ่ะ ไม่เอาข้าวเขาไม่ได้นะ
หึ
ข้าว
ข้าวเขาสั่งเพิ่มไม่ได้
ไม่ใช่เขากินไม่หมดหรอกมันเยอะ
หรอ อืม
ว้าววันนี้เรามารับน้องหัวโล้นกลับบ้าน เฮ้ยมันเป็นของเราแล้วเราจิ้มได้นี่นุ่มมากอู้ทะลุแล้ว ปาบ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  มาดูอันอื่นกันต่อ เอาน้องม่วงต่อ มีอะไรมาใหม่มั่ง ตักน้องม่วงมาแล้ว มาทูโทนมันก่อน
กูทนปัน
อะไร
อืมปัน ปัง
นี่แมวอันนี้
นี่เหรอ
เออ นี่อัน อัน ก็ขาด อันเละ ไปเลย ได้หกนะเว้ย ไป ชอบมากน้องหัวโล้นมันนุ่มมากนุ่มเด้งนุ่มเด้งข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆเดี๋ยวจะมาชิมว่ามันจะรสชาติอร่อยไหมมันเป็นขนมปังที่ทำจากมันฝรั่ง ไม่ใช่มันสำปะหลัง ออกมาพักก่อนตอนนี้คนเข้าเยอะมากอย่างกับแบบข้าศึกโจมตีอ่ะข้าต้องหนีออกมาอยู่นอกร้านก่อน มา เดี๋ยวมาชิมให้ดู นี่ หอม หอมมาก อร่อยด้วย รสชาติด้วย อืมถ้าอยากกินขนมปังฝรั่งก็มาที่ยามาสกินะชิมให้แล้วอร่อย <laughs> เยอะเลยฟันธง